ไปแล้วโอเคค่ะมาร์คค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกของกับการแบบเป็นปอโทป้ายแดงเออ
ครับ รู้สึก ตื่นเต้นเนี่ยครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดนักไม่ใช่ชุดนักศึกษาชุดรับปริญญาเลยครับเพราะว่าตอนป.ตรีไม่ได้รับครับตอนนั้นติดงานแล้วก็ไม่ได้ว่างมารับก็พอป.โทว่างพอดีจริงๆจริงๆอ่ะเกือบแล้วจะไม่ได้มารับเพราะว่าจริงๆมีคอนเสิร์ตของ Gemini Fourth ก็ดีใจครับที่ได้ใส่ชุดบัณฑิตสักทีครับผม
ใช่แฟนๆก็มารอให้กำลังใจเยอะแยะเลย
ใช่แฟนๆเยอะมากไม่คิดว่าจะมีคนมาเพราะว่าผมไม่ได้บอกใครเลยแทบไม่ได้แจ้งกับใครเลยเพราะว่า ถ้าคอนเสิร์ตไม่มีทุกคนก็จะไม่รู้ว่าผมรับปริญญา น้องๆอะไรเพื่อนๆที่โทรมาก็บอกว่าจะมาบอกว่าไม่ต้องมันไกล เกรงใจที่มาเพราะว่านี่มันไกลมากสายสี่ไกลมาก แล้วเดี๋ยวถ้าพวกเขามาไกลขนาดนี้เนี่ยแล้วถ้าพวกเขาจบบ้างผมต้องไปผมไม่ไหว
อ๋อนี่คือเราคิด
สองอย่างคือหนึ่งเกรงใจสองเดี๋ยวติดหนี้บุญคุณคน เดี๋ยวผมต้องไปมันหลายที่ถ้าคนจบมกรุงเทพคนธรรมศาสตร์คนมสวยังพอโอเคนะใกล้ตึกแต่ถ้ามกรุงเทพธรรมศาสตร์เนี่ยผมไม่สู้แล้วคนเยอะไกลด้วย
เอ้าโอ้โห
ใช่
เขาน้อยใจนะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ก็เขาไม่ต้องมาของผมก่อนไงผมจะได้ไม่ต้องไปของเขาถือว่าเราแฟร์กัน
อ๋อเจ้าเจ้ากันไปเนาะเออไหนๆแฟนคลับเข้ามาแล้วแบบว่าขอบคุณแฟนคลับผ่านกล้องหน่อย
ใช่ครับผม ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่มาที่นี่นะครับรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่มาไกลขนาดนี้แล้วก็ถ้าพวกคุณจบไม่ต้องส่งมาหาผมนะว่าจบกันที่ไหนนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปนะ ก็ขอบคุณมากที่ยอมเหนื่อยเพราะมันร้อนมากๆอากาศร้อนมากแล้วคนเยอะมากหาที่จอดรถยากมากขอบคุณที่มากันเยอะๆนะครับ
ใช่มีแผนจะเรียนปอเอกต่อ
ไม่มีเลยครับ อันนี้คำถามนี้ เป็นคำตอบที่ตอบได้ง่ายที่สุดเลยพอแล้วครับปโทคิดว่าพอแล้วจริงๆจริงๆจะ เอาแค่ตอนปตรีด้วยแต่ว่าพ่ออยากให้เรียนป้าอยากให้เรียนต่อก็เลยแบบโอเคลองดู
เออแล้วพอเราจบปอโทแล้วแบบทางครอบครัวเราเป็นไงบ้างภูมิใจขนาดไหน
ครับ ภูมิใจมากบอกเลยว่าการรับปริญญาครั้งนี้หมายถึงว่าการที่มาเนี่ยวันนี้เพื่อป๊ากับแม่โดยเฉพาะเลยเขาอยากถ่ายรูปคู่กับชุดครุยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบโดยป๊าแม่โดยเฉพาะเลยถ้าเป็นเราเดี่ยวๆเนี่ย อาจจะยาก
เออพูดถึงความทุ่มเทของเราหน่อยกับการแบบการเรียนปอโทมันหนักหน่วงมันยังไงบ้าง
ก็หนักครับแต่ว่า ทางมหาลัยกับอาจารย์ก็รู้ว่าเราทำงานในวงการด้วยแล้วก็หนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีช่วยเราด้วยเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์กับทางมหาลัยด้วยครับ
ใช่เพราะงานเราก็เยอะนะ
ใช่ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เหนื่อยครับแต่ว่า สู้ครับต้องสู้
แต่ว่าพูดถึงคุณจบรัฐศาสตร์เนี้ยมันสวนทางกับอาชีพการงานของคุณเลย
ครับ ไม่ส่วนนะผมรัฐศาสตร์เอกการแสดงครับ ผมเรียนต่อใช่ไม่มี
มีอย่างนี้จริงเหรอ
ก็เป็นสายเป็นคณะเดียวกับตอนที่เราเรียนป.ตรีอะไรเงี้ยเราก็อยากศึกษาต่อทางนี้ด้วยอะไรเงี้ยเผื่อว่าได้ใช้แต่พอเรียนไปเรียนมา แล้วงานที่เราทำไปด้วยคิดว่าเฮ้ยไม่น่าได้ใช้แล้วล่ะแต่ว่ามันก็คงอยู่ในตัวเราไปเป็นวิชาชีพของเราไปในอนาคตเผื่อว่าวันหนึ่งวงการบันเทิงเตะเราออกไป เราก็จะได้มีอะไรทำครับผม
พอจบโทแล้วเรามีเป้าหมายอะไรต่อไปไหมคะว่าจะทำอะไรจะยังไงต่อ
ถ้าตอนนี้ก็ยังโฟกัสงานในวงการบันเทิงมากกว่าแล้วก็การแสดงเป็นหลักยังอยากได้บท ดีๆบทที่พิสูจน์เราต่างๆอีกเยอะครับก็ยังโฟกัสในวงการบันเทิงอยู่ส่วนในที่เรียนจบไปก็คิดว่า ถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ใช้ก็อยากครับ
พูดถึงเอกการแสดงหน่อยเนาะคนก็ค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกอะไรนะ มีเขาเรียกว่าเป็นโซเชียลมีเดียที่แบบว่าโด่งดังตอนที่คุณไป outing มา
อ๋อล่าสุดเลย
ใช่ใช่เป็นไวรัล
ไปไวรัลเลยนะครับเป็นหนุ่มนักเพาะกายที่คนคิดว่าเป็น พี่โต Silly Fools ก็ดีครับไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะขนาดนี้ตอนแต่งก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาได้ น่ารักขนาดนี้นะมันจริงมันน่ารักนะถ้าเห็นใกล้ๆในกล้องอาจจะดูน่ากลัวแต่ถ้าเจอตัวจริงน่ารักมากนะ ทุกคนผมยังไม่เห็นใครเจอผมแล้วร้องไห้เลยในชุดนั้นทุกคนมีแต่รอยยิ้มแล้วหัวเราะแต่ว่าต้องน่ารัก
เออ
แรงบันดาลใจเอาจริงๆผมมาจากไอดอลผมคนเดียวอยู่แล้วก็คือพี่แจ๊ส ถ้าเป็นคนเห็นจะเห็นพี่แจ๊สเคยแต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็จริงๆอ่ะชุดหลายๆชุดนะก็คือมาจากพี่แจ๊สโดยเฉพาะเลย ใช่ก็ รู้สึกว่า แต่งแล้วถ้าเราเห็นพี่แจ๊สเรายังขำได้ถ้าคนเห็นเราแต่งก็คงจะขำไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่อาจจะมี ไม่ได้เหมือน 100% อาจจะเติมเองบ้างแต่งหน้าเพิ่มเองบ้างอะไรอย่างงี้ปะปายไปครับ
เรากดดันไหมอะเพราะว่าครั้งก่อนเราก็ทำไว้เต็มที่มากรอบนี้เราก็
ไม่กดดันนะไม่ได้ผมไม่ได้ทำเพื่อที่จะ เป็นไวรัลหรือสร้างตำนานหรืออะไรที่คนบอกว่าแต่เราทำเพราะชอบเราทำเพราะเราสนุกเราคิดว่า เฮ้ยแต่งคือถ้าคนเห็นรูปผมตอนเด็กนะ ผมแต่งตัวเป็นทุกวันนี้อยู่แล้วจะแต่งกับแม่ แม่จะเอาชุดผู้หญิงมาให้ใส่ชุดบัลเล่มาให้ใส่บ้างเราจะแต่งกับแม่เอาชุดนอนแม่มาใส่บ้างคือเราจะแต่งเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับที่บ้านอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ได้จะแต่งเพื่อเอาอะไรมันแต่งเพื่อว่าเอ้ยเราสนุกแล้วเราแต่งเฉยๆแค่นั้นเลย
เห็นว่าแต่ละปีจะต้อง up level ขึ้นไปว่าเขามีคนรอดูมาร์คภาคิน
เอาจริงปีนี้มัน up level ปะผมรู้สึกว่า
มันเบากว่าปีที่แล้วป่ะ
ถ้านับเลเวลจริงๆอะ
story มัน up
story มัน up
อืม
อ๋อเหรอแต่ถ้านับแบบ เอาขึ้นหิ้งเลยนะผมยังให้พี่ถาโถมที่สุดที่ผมมานั่งดูตัวเองอะ
ก็จริง
ผมรู้สึกว่า ไม่ยังไม่มีอะไรมันลบได้ถ้าผมต้องการลบผมคงเครียดตายแล้วอันนั้นมันยากเกินผมไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรแล้วอะ
ได้ข่าวว่าโดนแย่งซีนด้วยค่ะ
ไอเซเลอร์มูนใช่ไหม
เขาแย่งตำแหน่งไป
อ๋อแม่งแย่งนุ่นแล้วก็แย่งตำแหน่งไปด้วย เออ แต่ไม่เป็นไรค่าชุดเขาแพงจะให้เขาที่สองก็ได้เขาเช่ามาหลายหลายตังค์อยู่แต่ผม อันเน้นทางกายภาพไม่เน้นทางคุณภาพเท่าไหร่ใช่
เราเป็นรวมกี่บาทนะคะ
เบ็ดเสร็จรวมผมว่าน่าจะ แพงสุดคือนุ่นเลย นุ่นแพงสุดเลยแล้วก็ที่เหลือใช้จากของที่มี ส่วนมากทุกๆปีนะผมจะใช้จากของที่มีแล้วก็มาตัดตัดทิ้งเอาอะไรเงี้ยที่แบบเสื้อผ้าไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยครับเอามาแบบ adapt ใช้เอาก็ไม่ได้ไม่ น่าจะรวมๆของปีนี้ค่านุ่นประมาณ300กว่าบาท ผมว่ารวมๆไม่เกิน400 400 500ประมาณนี้
จ่ายตังค์แต่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ อ่ะถือว่าใช้แล้วกันใช้ประมาณ80%เดี๋ยวหาว่าเขาเป็นขี้ขโมยเขาบอกว่าเขาก็ขโมยไปนิดหน่อยแหละเขาอยากเติมเพิ่มเขากลัว drop จากเราไง ก็เราอกขนาดนั้นเขาก็น้อยหน้าไม่ได้ไงเออ
มีอะไรฝากถึงแก๊งเซเลบมูนไหมคะเพราะว่าเราก็ได้ออกสื่อฝั่งเขาแล้ว
ปีหน้าแยกห้องนอนครับ ปีหน้านอนเดี่ยว แล้วก็จะได้ไม่รู้ว่าผมแต่งชุดอะไรจะได้ไม่มายืมกัน เออปีหน้านอนเดี่ยวขอนอนแยกเนาะเพราะว่านอนกับพวกมันสองคนทุกปีเนี่ยผมไม่เคยได้นอนเตียงดีๆเลยสักครั้ง นอนแต่เตียงเสริมทุกครั้งเลย
เราเป็นพี่ชายต้องสละให้น้องหรือเปล่า
บางทีมันไม่ใช่คือมันคือการคอร์อ่าไม่ใช่มันคือการแบบคอมมิวนิสต์เลยครับมันคือการบังคับขู่เข็นเพราะเวลาแบบผมโดนแต่ outing แล้ว outing เนี่ยผมจะได้นอนเดี่ยวเพราะมันมี9คนใช่ไหม น้องก็จะนอนคู่แต่น้องมันแบกเตียงเสริมมาห้องผม เพื่อที่จะเอาผมออกจากเตียงตัวเอง ไล่ผมไปอยู่เตียงเสริมแล้วมันก็ขึ้นไปนอนเตียงผมโดยที่ไม่ถามอะไรผมสักคำมันทำแบบนี้ทุกครั้งที่ไป fan meet ฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นการแบบพี่ชายอันนี้ผมโดนเอาเปรียบอยู่ ครับ
ที่เหมือนเป็นการร้องเรียนไปในตัว
ใช่ฝากด้วยแม่แม่ฝากช่วยปกป้องผมด้วย เออแล้ว
วันนี้จะมีแบบคนของขวัญมาให้กำลังใจไหมคะจะออกปริญญาแล้ว
เมื่อเช้าเขาตื่นมาเขาส่งมาบอกว่าอยู่ตึกอะไรอ่ะผมว่าเฮ้ยมาเหรอตอนแรกผมก็เกรงใจไงมันไกลอ่ะ ก็แบบว่าเดี๋ยวปั่นจักรยานไป แล้วก็ใส่ถ่ายรูปชุดใส่ชุดจักรยานของเขาอ่ะ
ปั่นมาหรือเปล่า
ปั่นมาพูดไปเรื่อยมันไม่กล้าปั่นไปจริงหรอกน่องปูดพอดีมามันจะลงโอลิมปิกมั้งถ้ามึงปั่นมาเนี่ยก็คงน่าจะมาแหละครับผมคิดว่าเดี๋ยวถึงน่าจะโทรมาคิดว่าน่าจะมา
อ่ะสุดท้ายฝากผลงานของเราจะมีอะไรบ้างช่วงนี้
ครับผมฝากมูเตเลิฟแล้วกันครับแม่ไม้มวยลำนะครับเพิ่งถ่ายจบลงไปกับสกายพีมนะครับก็คิดว่าน่าจะ on air ช่วงไหนไม่รู้รอดูติดตามนะครับแล้วตอนนี้เรื่องแรก on ไปแล้วก็น่าจะทยอยทยอยเรื่องไปนะครับผมแล้วก็ ผลงานปีหน้าๆก็ฝาก GMMTV 2026 แล้วกันครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ได้เลยครับ
insert ไปดิ อ่ะ insert กันนะ